สวัสดีครับ สวัสดีครับวันยามกลางวันวันนี้นะครับ มาลุยกันต่อนะครับสำหรับตอนที่สี่นะครับ วันนี้เรามาเปิดกันเหมือนเดิมครับนะอีก สิบหก รายการนะครับ หากชอบถูกใจรายการไหนนะพี่นะ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับกับรุ่นพระปิดตาจินดามณีนะครับ ดวงเศรษฐีหลวงปู่มหาศิลา พุทธาภิเษกที่วัดพระธาตุพนมครับ อีกหนึ่งพิธีใหญ่ครับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันครับพี่ชายนี้วันนี้จะมาเปิดการยี่เอ้ยสิบหกรายการเหมือนเดิมฮะ มาลุยรายการแรกกันเลยพี่ชายเลยครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ รายการนี้เปิดขึ้นมาครับ เนื้อช้างหมากหน้ากากทองคลังลงยาด้านหลังปิดแผ่นเงินครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบหก รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่ สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่นะครับ รายการที่หนึ่งฮะ สวยๆ ต่อมารายการที่สองฮะ รายการที่สองขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ รายการที่สองเปิดขึ้นมาเนื้อผงว่านไผ่ดำคุกจีวรหลวงปู่ตะกรุดทองทิพย์สองดอกครับ นี่ฮะ รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเก้าฮะ รายการนี้แบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทฮะ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมจะส่งนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนี้พร้อมจะส่งโดยค่าส่งไปห้าสิบหกสิบแล้วพี่นะครับนะกำไรได้นิดหน่อยนะครับนะขาดทุนบ้างบางรายการแต่เอามาทุถัวกันนะพี่เนาะนะครับ มาลุยกันต่อพี่นะสำหรับรายการต่อไปรายการที่สามฮะ รายการที่สามครับ เปิดขึ้นมาฮะ รายการที่สามเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เปิดมาเพื่อผงแร่เหล็กน้ำพีนะครับนะตะกรุดทองทิพย์สองดอกครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์เลขแปดสิบแปดครับ เลขสวยด้วยเอาไปสองยี่พอนะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอครับพี่ชายรายการที่สามฮะ ต่อมารายการที่สี่ครับ เลขแปดแปดด้วยเอาไปสองยี่นี่พี่นะครับใครได้ท่วมเลยพี่นะใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับ ต่อมารายการที่สี่ฮะโอ้โหรายการที่สี่เปิดออกมาขนาดนี้พี่หน้ากากเงินแท้ครับเนื้อเลขค้นเบอร์หนึ่งสองห้า หนึ่งสองห้าหน้ากากเงินแท้รายการนี้เป็นเนื้อ ผงใบลานนะครับคุกจีวรหลวงปู่หน้ากากเงินแท้ครับรายการนี้เปิดเท่าเดิมพี่ชายนะครับขออยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สี่อยู่ที่สี่ร้อยบาทครับพี่ชายนะครับนะทุ่มๆนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้านี่ครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการที่ห้ารายการนี้เป็นเนื้อผงงาช้างกำไลคู่ตะกรุดทองแดงสามดอกเลขค้นเบอร์เลขหนึ่งแปดสี่ครับรายการนี้จัดเต็มฮะขอสามร้อยห้าสิบบาทรายการที่ห้าขอสามร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะ ทุ่มๆนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่ หกฮะ รายการที่หกนี้ครับขออนุญาตเปิดนะฮะ รายการที่หกเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงงาช้างกำไลทองคู่แข้งคู่ฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสองครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับสามร้อยบาทสามร้อยบาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่หกฮะ นี่ฮะโอ้โหสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดฮะ รายโอ้โหรายการที่เจ็ดมาเลยครับรายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานหุ้มทองคำแท้ฮะ เนื้อผงใบลานหุ้มทองคำแท้ครับมาเลยครับรายการนี้เรียกโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบเอ็ดครับรายการนี้เนื้อผงใบลานนี่นะครับนะนี่ฮะตามใบรายการเลยเนื้อผงใบลานหุ้มทองคำแท้พี่รายการนี้นะครับผมขอที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทงดต่อรองพี่เอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่ สวยๆเลยนะครับจัดไปครับรายการนี้รายการที่แปดนะฮะเอาละฮะ เอ้ยรายการที่เจ็ดครับนะโอ้โหนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอผมจบให้ครับนะเทียบเท่าเนื้อเงินพี่นะครับโอ้โหมาต่อเนื่องฮะ รายการนี้เนื้อผงใบลานนะครับนะน่าจะองค์สุดท้ายแล้วนะครับน่าจะมีสององค์นะ นี่ฮะ รายการนี้รายการที่แปดนะครับเลข code number มันเลขหนึ่งเก้าสามครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันพี่สวยๆเลยนะครับเอาละครับมาคู่เลยพี่ชายนะครับรายการที่เจ็ดกับแปดนะมาคู่ฮะเอาละนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่ เก้าฮะ รายการที่เก้าเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากตะกรุดทองคำหนึ่งดอกหลังปิดแผ่นเงินฮะ รายการนี้เลขคนเบอร์มาเลขเก้าสิบหกรายการนี้เอาไปแปดร้อยบาทพี่ชายแปดร้อยบาทจบให้ครับนี่ฮะโอ้โหเดือดเดือดครับนะ อี พี นี้มาเดือดจริงๆครับนะพี่นะฮะ จัดไปครับนะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับเลือกกันเลยพี่ ชอบถูกใจองค์ไหนพี่เลือกกันได้เลยนะครับนะ อี พี นี้เดือดจริงๆฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่สิบฮะ รายการที่สิบเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้า เนี่ยตะกรุดทองสามดอกเนี่ย นี่ฮะ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์เลขยี่สิบสามครับรายการนี้นะครับสวยๆอย่างนี้ผมขอสามร้อยฮะสามร้อยพอองค์นี้ขอสามร้อยพอพี่นะครับฝั่งเพชรด้วยนะครับขอสามร้อยบาทแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะฮะ มาครับรายการที่สิบเอ็ดมาลุยกันต่อฮะ รายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้านาคตะกรุดทองทิพย์สามดอกเลขคนเบอร์มาเลขหนึ่งห้าเจ็ดฮะ หนึ่งห้าเจ็ดครับพี่ชายรายการนี้เอาไปสามร้อยพี่เอาไปสามร้อยเท่ากันพี่ชายนะแต่ถ้าพี่ยกคู่เอาไปเลยคู่ห้าร้อย เนี่ยเอาไหมเอาไหมผมให้คู่ห้าร้อยถ้าแยกองค์ละสามร้อยพี่นะสวยๆเลยนะครับอยากแบ่งปันให้พี่นะอยากแบ่งปันให้นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สิบสองฮะ รายการที่สิบสองเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อไผ่ดำลงรักสนิมพุทธคุณฮะ รายการนี้เลขคนเบอร์มาเลขยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทพี่ชุดสวยเลยนะครับรายการนี้นะรายการที่สิบสอง ต่อมาครับรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อว่านน้ำเงินฮะตะกรุดทองทิพย์สองดอกกำไลทองคู่ฝังเพชรครับ เลขคนเบอร์หมายเลขเก้าสิบสี่ครับรายการนี้เลขคนเบอร์เก้าสิบสี่เอาไปครับพี่ชายสามร้อยบาทสวยๆเลยสามร้อยบาทครับสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการที่สิบสามฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อของงาช้างคุกจีวรหลวงปู่หน้ากากอัปปาก้าสะลงยาจีวรครับเลขคนเบอร์หมายเลขหนึ่งห้าห้าครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับนะฮะ รายการนี้นะครับนะรายการที่สิบสี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงงาช้างฝังพลอยแดงตะกรุดทองทิพย์สองดอกเลขคนเบอร์เลขเก้าสิบสองครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอครับนะฮะรายการที่สิบห้านะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบหก อี พี รายการสุดท้าย อี พี นี้ฮะรายการที่สิบหก อี พี สุดท้ายเอ้ยรายการสุดท้ายของ อี พี นี้ฮะรายการที่สิบหกขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ รายการนี้เปิดขึ้นมาเป็นเนื้อผงใบลานตะกรุดเงินสองดอกครับนี่องค์รองท็อปเลยเลขคนเบอร์หมายเลขเก้าเก้าฮะ เลขคนเบอร์หมายเลขเก้าเก้าพี่นะสุดจัดฮะรายการนี้สุดจัดครับพี่เลขคนเบอร์หมายเลขเก้าเก้าเลขสวยด้วยรายการนี้ผมขอสี่ร้อยแล้วกันเลขคนเบอร์หมายเลขเก้าสิบเก้าฮะรายการที่สิบหกครับโอ้โหเดือดเลยนะ เดือดเดือดเลยครับพี่ชายนะครับสำหรับ อี พี นี้นะก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรด้วยนะครับสำหรับนี้กราบขอบคุณพี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ